ห้า ขั้นตอนในการแก้ปัญหาสำหรับใครที่เป็นคนชอบตั้งนาฬิกาปลุก แล้วก็ไม่ยอมลุกจากที่นอนสักที ข้อหนึ่งให้ตั้งปณิธานก่อนนอนนะคะ เราต้องบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้เรามีหน้าที่อะไร แล้วเราอยากจะลุกไปทำอะไร ให้จำไว้เสมอว่าความคิดสุดท้ายตอนก่อนนอน มันคือความคิดเดียวกันกับตอนเช้าที่เราจะตื่นขึ้น อันนี้หลายๆคนจะชอบเป็นว่าเวลาเราตั้งนาฬิกาปลุกเนี่ยแพรแนะนำว่าเราอย่าตั้งนาฬิกาปลุกไว้ข้างๆเตียง ไว้ข้างๆที่นอนของเรานะคะ อย่างเช่นมือถืออย่างเงี้ย มือถือวางไว้กับที่อ่ะบางคนที่เขาชอบเล่นมือถือก่อนนอนเนาะเขาก็จะวางไว้ข้างๆตอนที่เรานอนใช่ไหมแต่ปัญหาในการตั้งนาฬิกาปลุกทุกคนก็จะเจอเหมือนกัน ก็คือตื่นขึ้นมาแล้วก็ปิดเสียงแล้วก็งีบหลับต่อถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็เอามือถือของเราไปไว้คนละมุมห้องกับที่เรานอนค่ะ เอาไปไว้คนละมุมเลยจำไว้เสมอว่าเวลาที่เราขยับร่างกาย เวลาที่เราเคลื่อนที่อ่ะ มันเป็นการสร้างพลังงานให้กับตัวของเราเอง มันจะทำให้เราแบบตื่นตัวโดยอัตโนมัติ หลังจากที่เราตื่นนอนแล้วนะคะ ลุกออกจากที่นอนแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราไปแปรงฟัน แล้วก็ถ้ายิ่งใช้น้ำยาบ้วนปากของลิสเตอรีนนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ แต่ว่าจะบอกว่ามันสดชื่นมาก ช่วยได้จริงๆที่สี่ดื่มน้ำหนึ่งแก้วนะคะ ดื่มน้ำเต็มแก้วหนึ่งแก้วนะคะ หลังจากตื่นนอนมาแล้ว เพราะว่าช่วงที่เราหลับเนาะร่างกายของเราก็ยังจะใช้พลังงานอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวนะทุกคน มันกลายเป็นว่าร่างกายเราจะขาดน้ำในช่วงระยะเวลาที่เรานอนจำเป็นเป็นอย่างมากว่าเวลาเราตื่นนอนเนี่ยเราต้องดื่มน้ำตามหนึ่งแก้ว เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเราเรากระชุ่มกระชวยเร็วที่สุด ข้อสุดท้ายข้อห้านะคะ อันนี้แถมสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายนะ ในช่วงเช้าของวันหยุดว่าถ้าแพรแนะนำได้แพรก็อยากให้ออกนะคะ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลย แพรไม่เคยออกกำลังกายในช่วงเช้าจนกระทั่งวันหนึ่งแพรเริ่มแบบ อยากจะพัฒนาตนเองน่ะ แล้วข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกายในช่วงเช้ามันจะทำให้เราสดชื่นตลอดทั้งวันเลย สมองมันไหลลื่นมากเลยทุกคน อันนี้แบบเป็นเคล็ดลับเลยนะ จริงๆ ถ้า ถ้าทุกคนทำได้เอาไปปฏิบัติ ครั้งหน้าแพรจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวแพรจะมาแบ่งปันเทคนิคแบบนี้เรื่อยๆนะ เผื่อว่ามันอาจจะไปตรงใจกับใครหลายๆคนที่กำลังอยากจะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นนะคะ เทคนิคนี้นะคะ แพรได้มาจากชีวิตดีขึ้นเมื่อคุณตื่นเช้านะคะ เป็นเทคนิคดีๆนะคะ แพรก็นำไปปฏิบัติแล้วก็เห็นผลจริงก็เลยมาแบ่งปันต่อนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แพรฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ